คลิปนี้นะครับผมเราจะมาตอบคำถามพ่อบ้านแม่บ้านสาย พี พี วี กันนะครับผมว่า isuzu Mu-X ของเรานะครับผมมีจุดที่ติดตั้งคาร์ซีทของเรานะครับผมได้ทั้งหมดกี่จุดและมีฟังก์ชันอะไรที่มันพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับผมเดี๋ยว Isuzu อนุวัฒน์จัดให้วันนี้เราจะไปแนะนำการใช้คาร์ซีทกับ Mu-X ด้านหลังกันเลยครับผมจุดที่ไว้สำหรับยึดคาร์ซีทของในรถคันนี้นะครับผมก็คือตรงนี้เลยสัญลักษณ์ของเรานะครับผมจะเป็นรูปเด็กนะครับผมนั่งอยู่บนคาร์ซีทนะครับผมหรือที่เรียกว่า ISOFIX นั่นเองนะครับผมวิธีการใช้งานง่ายๆไม่ยากครับผมเพียงแค่ดึงตรงนี้นะครับผมออกมาก็จะเห็นเป็นแท่งเหล็กตรงนี้นะครับผมจุดนี้เรียกว่า ISOFIX ตัวยึดติดที่คาร์ซีทเด็กนะครับผมหรืออีกหนึ่งวิธีก็คือการใช้เข็มขัดนิรภัยนะครับผมเหมือนหลายๆยี่ห้อนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายการใช้เข็มขัดนิรภัยกันนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งคาร์ซีทเสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูวิธีการล็อกกันนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับผมดึงสายเข็มขัดนิรภัยมาให้สุดนะครับผมแล้วก็สอดเข้าไปด้านหลังของทางคาร์ซีทนะครับผมเสร็จแล้วก็ทำการล็อกด้านขวานะครับผมเสร็จแล้วก็ปรับระดับอยู่ที่ด้านบนนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะครับผมเพราะว่าคาร์ซีทตัวนี้จะปรับได้สองแบบครับผมก็คือจะเอาแบบว่าเอนได้หรือจะเอาแบบว่ารัดตึงเลยก็ได้นะครับผมคาร์ซีทตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึงสิบแปดกิโลกันเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของน้องๆหนูๆที่บ้านนะครับผมอย่าลืมหลังจากติดตั้งคาร์ซีทเสร็จแล้วนะครับผมจะมีตัว safety belt ล็อกเพิ่มอีกสองจุดนะครับผมแค่นี้น้องๆหนูๆของบ้านเราก็ปลอดภัยแล้วครับผมสำหรับที่นั่งตอนหน้านะครับผมหลังจากติดตั้งคาร์ซีทได้เช่นเดียวกันนะครับผมของเรา isuzu Mu-X นะครับผมมีฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งระบบนะครับผมก็คือการปิดเปิดถุงลมนิรภัยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของน้องๆหนูๆนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่หนึ่งนะครับเรามีกุญแจตัวนี้มานะครับผมแล้วก็บิดตรงนี้นะครับผมเพื่อดึงให้กุญแจออกมาที่ด้านนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดเก๊ะตรงนี้นะครับผมลงมานะครับ จะเจอสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมที่เป็น on กับ off นะครับผมเราสามารถเช็คได้จากหน้าจอตรงนี้นะครับผมเสียบเข้าไปด้านในได้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็บิดไปทางซ้ายนะครับผมอย่าบิดกลับนะครับตัวนี้มันจะตึงมือนิดนึงนะครับเสร็จแล้วดึงออกมาได้เลยครับผม มันจะขึ้นในสถานะล็อกนะครับผมจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอที่นั่งแถวสองนะครับผมด้านข้างคนขับเป็น off นั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจ isuzu Mu-X ของเรานะครับเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลือกมากมายกันเลยทีเดียวครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆของทาง Isuzu นะครับผมส่วนช่องทางการติดต่อของเราง่ายๆเลยนะครับผมด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันครับว่า Isuzu อนุวัฒน์จัดให้เราจะพาไปเจอคลิปไหนกันนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ